มาแล้วฮะ อ๋อคุณปีใหม่เขาโพสต์ว่าผมอ๋อผมทราบ แต่อย่างที่บอกไป ถ้าเราเห็นว่าล่วงล้ำก้ำเกินและคิดว่าไม่เป็นภาระจนเกินไปก็ฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ประเด็นก็คืออย่างที่บอกไปนั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะคุณปีใหม่ คุณณัฐวุฒิก็โดนนะถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะมีคนแจ้งมาจริงๆไม่ได้ไปติดตาม อย่างคุณจาตุรนต์อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ว่าไปประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคุณเจี๊ยบอมรัตน์ เป็นนักการเมือง แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่ เป็นที่ปรึกษาของรองประธานสภาคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งเพราะฉะนั้นในทางการเมืองอย่างที่บอกไป
ค่ะ
ส่วนประเด็นว่ากรณีของคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ แล้วจะไปลุกล้ำก้ำเกินใครอย่างไร ได้รับการสนับสนุนจากใครอย่างไรหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่สังคมจะวินิจฉัยแต่ถ้าใครถูกล่วงล้ำก้ำเกินแล้วมีกำลังก็ไปดำเนินคดี
ค่ะ
อย่างที่บอกไปใช่ไหมน้องไบร์ท
อืม
อันนี้เป็นกรณีซึ่งถ้าไปดู กรณีของคุณอมรัตน์กับคุณปีใหม่เนี่ย คุณ ปีใหม่ก็บอกที่โพสต์ไปไม่ได้หมายถึงคุณอมรัตน์โชติประมิตรกุล
ค่ะ
คุณอมรัตน์ก็บอกว่าก็เนี่ยหาช่องทางตามกฎหมาย
คุณอมรัตน์ใช้คำว่าเลี่ยงบาลี
อ่ะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ว่ากันไปแต่อย่างที่ย้ำก็คือประเด็นนี้ เป็นประเด็นของคนที่เป็นนักการเมือง
ค่ะ
น้องไบรท์อย่างที่บอกไปถูกไหมฮะ
ค่ะ
ขณะที่ประเด็นถ้าเกิดกรณีสื่อ มันก็ต้องมาดูกันว่ากรณีของปีใหม่ปีใหม่เนี่ยถึงขั้นว่าเป็นสื่อไหม หรือเป็นการแสดงความเห็นในฐานะปัจเจกบุคคล
อืม
ปัจเจกบุคคลก็รับผิดชอบในความเป็นปัจเจกบุคคล ถ้าเป็นกรณีของสื่อถ้ายกระดับขึ้นมา มันจะมีข้อที่ถ้าใครจะวิจารณ์คุณปีใหม่ก็วิจารณ์นั่นก็คือ hate speech
ค่ะ
hate speech ก่อให้เกิดความเกลียดชัง อะไรประมาณอย่างนั้นแต่อย่างที่บอก มันก็เป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากันตามกฎหมายประเด็นที่คุณอมรัตน์โดนอย่างที่บอกไปที่เจ้าตัวเมื่อคืนนี้โพสต์ขอโทษอ่ะใช่ไหมน้องไบร์ท
ออกแถลงการขอโทษกับการกระทำของตัวเองค่ะ โดยคุณอมรัตน์บอกว่าขอยอมรับว่าตนได้มีปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์ดังกล่าวที่ไม่เหมาะสมและไม่รอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล การดำเนินการและการสื่อสารในโซเชียลมีเดียที่อาจถูกตีความได้ว่าเป็นการใช้สถานะส่วนตัวในฐานะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในทางที่ไม่เหมาะสม
อืม อืม
รวมถึงการไม่อดทนอดกลั้นเพียงพอในฐานะบุคคลสาธารณะ
อืม
ดังนั้นจึงได้แจ้งกับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนรักษาการเลขาพรรคก้าวไกลตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาว่า ตนขอแสดงความรับผิดชอบต่อกรณีที่เกิดขึ้น ด้วยการให้ทางพรรคตัดสิทธิ์การถูกเสนอชื่อเข้าดำรงตำแหน่งบริหารใดๆในพรรคก้าวไกล
อืม
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าดิฉันขอโทษทุกคนที่รู้สึกผิดหวังกับการกระทำของดิฉัน และขอน้อมรับทุกคำวิจารณ์เพื่อเก็บเป็นบทเรียนในการปฏิบัติตนในอนาคตค่ะ
อืม นี่ เจ้าตัวก็โพสต์แล้ว
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ก็ถือว่าขอโทษ
ค่ะ
แล้วยังไง
ขอโทษ ก็หลายคนก็ไปจับจ้องว่าก็เป็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของคุณอมรัตน์นะคะเพราะว่าเมื่อตอนค่ำก็คือขอโทษกับการกระทำของตัวเองยอมรับว่าไม่เหมาะสมไม่รอบคอบ
อืม อ่ะนี่ฮะแต่อย่างที่บอกไป ถ้าเราแยกเป็นเรื่องๆอย่างที่บอกไปเนี่ยน้องไบร์ท
อืม
เราก็จะเห็นภาพชัด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นฝักเป็นฝ่ายกรณีที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นฝักเป็นฝ่ายก็จะ ยกเหตุผลมาเป็นฝ่ายเลย
ค่ะ
อย่างที่ทราบกัน อย่างที่เคยบอกมาหลายครั้งนี่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าพอสมควรนะหรือยังไง ส่วนประเด็นที่เขาจะต่อว่าด่าทอใครก็อย่างที่บอกไปครับทุกผู้ชมฮะ ประเด็นที่ สมมติว่ากรณีเป็นสื่อ การไปสร้างเฮทสปีดซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ากรณีของปีใหม่เนี่ยถือว่าเป็นสื่อระดับไหนยังไงหรือไม่หรือเป็นปัจเจกคือเป็นคน
อืม ค่ะ
เพราะก็มีคนมองอย่างที่ว่า ในสังคมตอนนี้เนี่ยเขาตรวจสอบกันถึงขนาดว่าคนติดตามปีใหม่นี่ก็เขาเรียกว่าใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะก็อย่างที่บอกไปเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
ก็ ไล่ตั้งแต่
คุณเจี๊ยบเองก็บอก
ค่ะคุณเจี๊ยบก็บอกระดับบิ๊กบิ๊กคุณเจี๊ยบใช้คำอย่างนี้นะคะ
คุณอมรัตน์เองก็บอก อืม
ระดับใหญ่ๆทั้งนั้นที่ไปกดติดตามอย่าง Twitter ของคุณปีใหม่เนี่ยค่ะ
อืม
ก็มีท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินมีคุณหมอชลน่านอย่างเงี้ยเป็นต้นคุณภูมิธรรม
อืม
สสจุลพันธ์อมรวิวัฒน์อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดรหญิงดรหญิงลินทิพร
อืม นี่ยกเป็นตัวอย่างนะ
ค่ะคุณคำผกาอย่างเงี้ยด้วยนะคะที่ไปกดติดตาม
อ่า ขณะที่ตัวคุณกรรมการเมื่อวานนี้ก็บอกว่าไม่ได้ไป อ่าเขาเรียกอะไรนะให้ความสำคัญอะไรเพราะก็ไม่ได้เห็นด้วยกับท่าที
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องหลากหลายแล้วแล้วแต่ แต่ผมย้อนกลับมา คุณอรัตน์มีตำแหน่งหน้าที่เจ้าตัวถึงแท็กเป็นจดหมายไปร้องคุณปฏิพัฒน์ร้องคุณมนอ
อืม
ร้องอ่าพรรคก้าวไกล
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมจะวินิจฉัยดู
เนี่ยรองรัฐมนตรียุติธรรมด้วยค่ะพันตำรวจทวีสอดส่อง
อ่า
ค่ะ
อ่ะ นี่ฮะแต่ยุคนี้สมัยนี้เนี่ย มันก็จะอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้แหละน้องไบรท์ นั่นก็คือใครก็สามารถจะแสดงความคิดความเห็นออกไปได้ทันที
ค่ะ
อย่างที่ว่า รวมถึงพรรคการเมืองนักการเมืองต่อไปนี้สมัยก่อนเนี่ยเวลาจะมีอะไรยังไงเขาต้องแถลงนะ
อืม
แถลงข่าวหรือบางทีก็ต้องส่งใบเป็นเอกสารไปตามสำนักพิมพ์ต่างๆนี่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะต้องแถลง แต่เดี๋ยวนี้ จะแถลงเองผ่านโซเชียลวันละห้ารอบก็ได้แล้วเขาก็ทำกันอยู่
ใช่ ค่ะ
เห็นไหมน้องไบรท์
Facebook ไอ
มันก็อ่ะ
จี Twitter
แล้วมันก็จะเจอกับกรณีปฏิกิริยาจากหลายฝากฝั่งทางการเมืองที่มีความคิดความเห็นแตกต่างกันฟาดฟันกันเข้ามา วิจารณ์แบบเนื้อเนื้อหาสาระก็ว่าไป วิจารณ์แบบล่วงล้ำก้ามเกินก็ว่าไปแต่ ผู้ที่กระทบก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
ค่ะ
ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายอย่างที่ว่า อ่ะ เช่นเดียวกัน กรณีที่มีการไปบอกพิกัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครไปทำกับใครก็ไม่ควรทั้งนั้น
อืม
ถูกไหมต้องไป ยุคการเมืองแรงๆเนี่ยบ้านพี่ซึ่งตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วเมื่อก่อนไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน โอ้โห ยุคการเมืองแรงๆเมื่อหลายปีก่อนมันชี้พิกัดกันวุ่นวายเลย หน้าบ้านผมกำแพงกันไปพ่นกัน ด่ากันจ้าละวันเลย
ค่ะ
แสดงจุดยืนกันทางการเมืองอย่างนี้เป็นต้น อันนั้นแหละเขาเรียกว่ายุคของการล่าแม่มด ใครไม่ถูกใจ เห็นต่างจากตัวเอง บอก พาไปเลย
อืม
อะไรอย่างนั้นซึ่ง ยุดกฎกติกานี้มันก็ต้องไม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทีถูกไหม อ่ะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง อืม นี่ บางท่านก็ดีเขียนเข้ามาเยอะเลยพี่ยุทธก็เคยโดนคุณปีใหม่ด่าก็อย่างที่ว่าไงหนึ่ง ข้อหนึ่งก็คือผมไม่เคยเห็น เพราะผมไม่ได้ตาม อ่ะ ข้อที่สองก็คือถ้าดูเดี๋ยวจะไปตรวจ และถ้ามีกำลังแล้วดูว่ามันลุกล้ำก้ำเกินอันนั้นก็มาว่ากันแล้วมันต้องดูอายุความด้วย
ค่ะ
หมิ่นประมาทเนี่ย คือกรณีทางคอมพิวเตอร์เข้ามาแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ถือเป็นพรบคอมนะ
ค่ะ
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยเขาจะไม่ถือกฎหมายจะถือว่าถ้าเป็นกรณีหมิ่นประมาทให้ไปว่าหมิ่นประมาทมันก็มีอายุความสามเดือน
อืม
แต่สามเดือนนับจากวันที่ผมเห็น
อือ
นึกออกใช่ไหม
อ๋อ ไม่ใช่นับจากวันที่โพสต์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นับจากวันที่โพสต์นะ
ค่ะ
นับจากวันที่เห็น
ค่ะ
อ่ะพอนึกออกนะมันก็เป็นกระบวนการทางสังคมซึ่งต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนี่แหละท่านผู้ชมฮะ อ่ะ
เช้าวันนี้คุณปีใหม่แจ้งมาค่ะ บอกว่าได้รับเรื่องที่มีด้อมส้มเข้ามากดดันเพิ่มเติมที่บริษัท
อ๋อ
เหมือนกับไปโพสต์ข้อความเอกสารที่เป็นอีเมลที่ส่งไปที่บริษัทของตัวเอง
อืม
โดยคุณปีใหม่บอกว่ามันคือการใช้กระบวนการโซเชียลเข้ามากดดัน เพื่อให้บริษัทมีมาตรการบางอย่างกับเธอ
อืม
ซึ่งเธอคาดว่าเช้านี้ทางฝ่ายบุคคลน่าจะเรียกเธอเข้าไปคุยเรื่องนี้
อืม
และจริงๆเธอบอกว่าเธอก็อยากให้เรื่องนี้จบ มันน่าจะจบได้ตั้งแต่ที่คุณอมรัตน์ออกมายอมรับผิดเมื่อคืนไปแล้ว
อ้าว อันนี้ก็แล้วแต่อันนี้เจ้าตัวบอกอย่างนั้นใช่ไหมน้องไบร์ท
อืม
อ้าว
อ๋อ เข้าใจว่าอันที่ อันที่เธอถูกกดดันเนี่ย น่าจะเป็นอันที่ส่งเข้ามาอันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ไหมคะ อ่ะ
อ่า
ลักษณะเข้าไปกดดันเหมือนประมาณว่าคุณปีใหม่ยังลอยหน้าลอยตาแสดงบทเหยื่ออยู่เลย ไม่เห็นมีการขอโทษคุณเจี๊ยบแม้แต่คำเดียว อยากให้ทุกคนช่วยกดดันบริษัทให้ไล่พนักงานอย่างปีใหม่ที่สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับบริษัท
และดูจะมีหนังสือไปถึง ผู้จัดการฝ่ายบุคคลบริษัทแห่งนี้ที่คุณปีใหม่ทำงานอยู่เป็นบริษัทเกี่ยวกับการทอ ระบุ ตามที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับบุคคลบุคลากรของบริษัทท่านที่ชื่อว่าปีใหม่ได้มีการล่วงละเมิดสิทธิ์ของอดีตสสอมรัตน์และมีข่าวว่าบริษัทได้มีการคาดโทษทำทัณฑ์บนนั้น ข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจต่อการกระทำของปีใหม่เป็นอย่างยิ่ง
การกระทำดังกล่าวถือเป็นการล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างร้ายแรงเป็นการเหยียดหยามใส่ร้ายป้ายสีและสร้างความอับอายให้กับคุณอมรัตน์เป็นอย่างมากข้าพเจ้าเข้าใจว่าทางบริษัทได้ดำเนินการคาดโทษคุณปีใหม่แล้วแต่ข้าพเจ้าเห็นว่าโทษยังกล่าวยังไม่เหมาะสมกับการกระทำของคุณปีใหม่
อืม
จากการติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าคุณปีใหม่ยังคงลอยหน้าลอยตาเยาะเย้ยคุณอมรัตน์ตลอดเวลา
อืม
กลับกันคุณอมรัตน์กลับต้องรับผิดชอบในการป้องกันตัวเองแม้จะเกินกว่าเหตุไปบ้าง
อืม ครับ
ด้วยการประกาศไม่รับตำแหน่งทางการเมืองในพรรคก้าวไกลทั้งที่ตัวเองเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำมาโดยตลอดข้าพเจ้าจึงขอให้ทางบริษัทพิจารณาโทษของคุณปีใหม่ให้มากกว่านี้
อืม
อย่างน้อยต้องให้คุณปีใหม่ออกมาถ่ายคลิปขอโทษทุกคน
อืม
ที่เคยเป็นเหยื่อของความกักขละของคุณปีใหม่แทนที่จะปล่อยให้คุณปีใหม่ลอยหน้าลอยตาไปออกข่าวแสดงบทเหยื่อเสียเองข้าพเจ้าเชื่อว่าการกระทำดังกล่าวจะเป็นการแสดงความรับผิดชอบของคุณปีใหม่ต่อสิ่งที่ได้ทำลงไป
อืม
และเป็นการเยียวยาจิตใจให้กับเหยื่อจำนวนมากที่ได้รับความอับอายจากการกระทำของคุณปีใหม่
อืม
พร้อมกันนี้ข้าพเจ้าได้แนบหลักฐานพฤติกรรมบางส่วนของคุณปีใหม่มาเพื่อประกอบการพิจารณาด้วย
อืม
แล้วก็ระบุขอแสดงความนับถือ
ลงวันที่เมื่อวานนี้ อันนี้ก็แปลว่าเป็นจดหมายไปถึงบริษัทที่ปีใหม่ทำงานอยู่ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ เอาเป็นว่าก็ตามกันดูต่อไปครับผู้ชมฮะ